เอาพญาเนี่ยจะลงไปหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม <laughs>
อันนี้ขายแหบ่ครับ
ขายแหค่ะ
อ๋อแหสร้างไหนเนาะครับเนาะ
<laughs> แหสั่งน้อยค่ะ
แหสร้างหน่อยสร้างหน่อยทั้งไหนครับ
แมน สารคามค่ะ
อ๋อครับแหสร้างหน่อยสารคาม
แมนค่ะ
เอาครับพี่น้องครับโอ้ยมาเด้อผู้ใดสนจิตสนใจแหครับ แหสร้างหน่อยสารคาม โอ้เอ็นเบอร์เลยนี่ครับขึ้นใหญ่แท้
หกสิบค่ะสิบเส้นเบอร์หกสิบ
เออ สิบเส้นเบอร์หกสิบ
แมนค่ะ
ครับลูกเบอร์ใดครับ
ลูกเบอร์สิบสามค่ะ
ลูกเบอร์สิบสาม หนักจักโลครับนี่ด่างนี่
ตัวนี้อยู่สี่โลสองค่ะเพราะว่าสิบสองศอก
อืม สี่โลสอง นอน นอนจักลูกครับ
เพิ่นบ่แม่นนอนนอนสิบเอ็ดบอก
อ๋อครับเดี๋ยวมีพี่น้องมันขอมาว่าถ่าย ถ่ายลูกให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า
จ้า
อ๋อนี่ครับ สำหรับเล่นปลาบึกเนาะเออ
ค่ะเล่นปลาบึกปลาใหญ่
ครับ อืมอันนี้เด็กคือกันบ่ครับนี่ด่างนี่
แม่นค่ะคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
ขึ้นเป็นคู่ค่ะ
มีอันนี้บ่ครับส่งออนไลน์บ่ครับ
ส่งค่ะส่งส่งออนไลน์แมน
ออนไลน์ อ๋อเก็บเงินปลายทางหรือว่าจั่งใดครับ
อ่าส่วนมากก็อยากให้โอนก่อนนะค่ะแมนค่ะ
โอนก่อนครับ เบอร์โทรหยังครับขอเบอร์โทรแหน่
อ่าศูนย์เก้าสี่สามศูนย์สี่หนึ่งแปดเก้าห้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าพี่น้องคันสนใจแหก็โทรมาคุยได้ครับ เออเพิ่นก็ส่งอยู่ครับ ส่งออนไลน์
ค่ะส่งออนไลน์ส่งเคอรี่ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็สิเป็นแหประมาณ
หกเส้นค่ะ
หกเส้นเอ็นเบอร์สี่สิบบ่ครับนี่
สามหาค่ะ
สามสิบห้าอ๋อ
แมนจ้า
ครับผม
รับเฮ็ดทุกไส้ละค่ะ
ครับสั่งเฮ็ดก็ได้พี่น้องโทรมาสั่งเอาก็ได้แม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
สิเอาขนาดใดเอ็นเบอร์ใด
จ้า
ตาจักเส้นก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ
แมน
สั่งเฮ็ดได้
จ้า เพราะว่าอาจารย์อยู่บ้านไผ่
อ๋อครับผม แหนี่เป็นแหต่ออันนี้บ่ครับต่อเวียนแม่นบ่ครับ
แมนค่ะแมนค่ะแหต่อเวียน
จัก จักท่อนครับ
อยู่กับขนาดถ้าสิเอาความสั้นความยาว
อ๋อ ครับคันสิบสองศอกสิบสามศอกนี่จักท่อน
อยู่ประมาณสี่ท่อนค่ะ
สี่ท่อนครับผมอืม มันคันพี่น้องเอาไปนี่รับประกันบ่ว่า คันสมมุติว่าบ่แตกนี่ส่งคืนได้เคลมได้แม่นบ่ครับเออ
ค่ะเคลมได้ส่งคืนได้ค่ะ
ครับผมอืมรับประกันครับ อืม เป็นจั่งใดช่างเลาก็ตึกแหอยู่พู้นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋ออยู่ไสครับ
ซื้อ นี่ เดี๋ยวซ้ำนี่
อ๋อช่างน้อยสารคามครับผม
จ้า
คือสิหมานอยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ค่ะ พอได้อยู่ค่ะ
ถัดมาตัวนี้ก็เท่อกัน ตัวนี้ หกเส้น
หกเส้นเอ็นบิดจ้ะมาใหม่
โอ้เอ็นบิด
แมนค่ะเอ็นบิด สิต่างกันเพราะว่าส่วนมากคือตลาดต้องการตัวนี้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่ที่พันพันสี่ค่ะเพราะว่าเอ็นมันแพงกว่ากัน
พันสี่ อ่าเป็นเอ็นบิด
แมนค่ะ
เอ็นบิด
เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ออกไปสามสี่ผืนเป็นเอ็นบิด
อ๋อมันคุณสมบัติมันมันเป็นยังไงครับเอ็นบิด
อ๋อมันคือเทียบส่วนว่ามันยืดหยุ่นนะคะเวลาถือกปลาแล้วมันก็สิเฮ็ดให้แบบที่ว่า
อืม
มันยืดไปทางนี้มันก็สิปกติก็สิบ่คือเอ็นธรรมดาเฮาปานใดจ้ะ
อืม
ราคามันก็ต่างกัน
ครับ คือมันจั่งใดล่ะมันติดปลาดีบ่ติดปลาดีเหนียวบ่
ก็ แม่นค่ะมันเหนียวกว่ามันเหนียวกว่า
อืมครับผม
จ้ะ
เอ็นบิด
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือตลาดต้องการแต่ตัวนี้แม่นค่ะ
ฮิตแฮง อ๋อเซียนแหฮิต เป็นเอ็นบิดครับพี่น้องสังเกตดีๆมันสิบิดเป็นเกลียวเด้อครับเด้อ
จ้ะ
มันสิบ่คือเอ็นตันธรรมดานี่เอ็นตันธรรมดานี่มันสิตรงบ่บิด
แม่นจ้ะ
คันเอ็นบิดนี่ก็บิดนะบิดสมชื่อ
จ้ะ <laughs>
ตัวนี้ก็สิประมาณหกเส้นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะหกเส้นเต็มค่ะ
หกเส้นเอ็น สามสิบห้าบ่นี่
เอ็นสามหาจ้ะ
ครับสามห้าเอาเบิ่งเผา
มีแหทีบ่ครับ
ที่แบบใด
พี่เด้พี่พี่
สองเส้น
มีบ่
สองเส้นสองเส้นหา
อืมนี่ครับ
สามเส้นก็เอาไปแล้ว
นี่ก็คือขนาดเผา นะครับ ลูกก็ที่เป็นเบอร์สิบสาม
ไปตึกใส่
นะครับ
คือถามซื่อๆ ตัวนี้สองเส้นค่ะตัวหอยอยู่ตัวนี้สองเส้นค่ะ
อืม ครับ แล้ว
พันหกค่ะ
แม่ครับแหที่ดังนี่เดี๋ยวครับเท่าไหร่ครับ
แม่ที่ดังนั่นอยู่พันหกค่ะ
พันหก จากเส้นเนาะครับเนาะ
เส้นหาค่ะ
สองเส้นห้า
แมน
เอ็นยี่สิบห้ามันนี่หรือยี่สิบนี่
เอ็นยี่สิบจ้า
เอ็นยี่สิบ
อันนี้สิบหามันหก
ว่าขายแหเว้ยว่าเดี๋ยวมาได้เฮียนยากด้วย
เนี่ย
อาจ้า
อืม
มาเอาทั้งหนาเลยพ่อ
อ่านี่ลักษณะเผาของแหทีครับพี่น้อง
มามามาหัวมาเลือกเอาเร็ว
เออ
โอ้งามครับงามสุพื้นครับพี่น้อง
เออ
โอ้จอม
ได้ค่ะ
ได้
จอมนี่ก็เป็นจอมแหดอกบัวเด้อพี่น้องเออเบิ่งครับ
จะโดจะโด
โย่แล้วกันมันว่าคือว่าแล้ว
นี่ฮะ ผู้ใดมักจอมแหดอกบัวนี่
สิบสองศอก
นี่ครับกลมงามคุรูเลยปลาลูกบอลนะครับ
น้ำจิ้น โอ้ยแต่แค่ไง
ครับ
จะปล่อยตามสไตล์ส้ม
โอ้ ยโดนนี่
รีวิวเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
จ้ะ
ว่าขาดดอกกันทีเดียวว่าขาดกันแล้วเลยเหรอคน
พันเจ็ดอ่ะ
ก็โดนที่อยู่วะ
ฟังน้ำบุญเหมือนกับลงหนองจับปลาครับพี่น้อง นี่ก็เป็น
กันได้บ่ยั่วตัวนั้นก็ได้
น้องบ้านหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ
เกี่ยว
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แม่มันเป็นเกลียว
เป็นหนองหานสองร้อยคนคนละแปดร้อยบาทนะครับ
ที่สองเส้น จ้ะ
อ่าท่านนี้ก็มาไทยแหร้านขายแหให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สนจิตสนใจก็โทรสั่งได้ครับ
เออ
โอ้นี่เอ็นบิดตัวนี้เอ็นบิดใหญ่บ่ เออแหวานปลาบึก
ว่าจังได้
เป็นยังไงครับพ่อใหญ่มักบ่
แล้วมาเล่นทาง
นี่
โอ้ยมักเอาวันว่าได้ดอกมัก
กระตือ
จัดเลยจัดเลยพ่อใหญ่
ไหนไปยังอยู่บ้านว่าไหน
เอา
ไปว่านน้ำไหล
แล้วผู้ใดสิฮู้
อืม
ชื่อไปบ้านท่านว่านี่
เอาโควิดเขารอบสองบ่มีงานไปติ
ท่านเลย
เขาปิดแล้ว
ปิดก็ลง
อืม
เลยแล้วล่ะ
โอ้เขาเขาเขาพรรษานี่คือเขาเจ้า
โอ้ยนี่เอ็น
จักบาทละรุ่นนี้
เอ็นปลาบึกถามเจนั่นนะครับ
โอ้นี่มัน
อืม
บึกใหญ่กว่าแล้วนี่
ครับ
จะไว้บึก
มีหรอเนี่ย
เอาไหมบาวันอุดหนุน
พี่แล้ว
เพิ่นเนี่ย
ไม่ใช่วานเตี๋ย
วันว่าแตก
แตกแหมันต่อดีก็สิ
ซื้อไปไปลากเอาบ่
บ่เหลียวเขาก็ว่านอยู่บ่เห็นบ่
เขาก็ลากกันแล้วฮะเออเขา
วานบ่ ซื้อไปไปลากเอาเนาะ
เออผู้มันวันแตกมันแม่นแล้วเนาะ
อ่า แตกแตกสุดยอดเลยแหยางงาม
แหงามครับวะ
อืม
เนาะ
ว่าหนังวัดแห้ง
เอาดิล่ะ
ที่สู้วัน
จัดจัด นั่นเอาแหที่นั่นไปเล่นปลาหน่อยบ้านเฮา
ว่าเป็นตะวันครับเป็นตะวันของเพิ่นอยู่พี่น้อง
เออ
เออ
เป็นตะวันอยู่ครับ
เข้าก็ดีเข้าดีครับวะ
มาตรฐานเลย
น้ำหนักเด้
มาตรฐานเนาะพอเนาะ
น้ำหนักพอดี
เออ
เออเออผมมันบ่อัน
มัน
บ่เซียนมา
มันบ่เสียนเลยเด้อนี่
แต่ว่าไปเล่นปลามื้อนี้สุดยอดเลยอ้าย
เพียงแหเสียวทันละว่า
เออ
แม่น
แหที่พุ่นดอกโอ้แหมันนี่
ที่บ้านแตกดีอยู่มันบ่ของบ่หยังคือแหได้เนาะ
แตกเอาไปวานปลาโดนั่น
หึบ้านปลาลูกเนาะ
วัน
เออ
โอ้ยหมอแฮง
วานปลาโดปลาลูกคอก
ลงบึก
จัดจัดจัดนะ
แล้ว
เก๋าติโล
ส่วนส่วนมากหนูขึ้นหนูขึ้นไปทางเสตัวนี้ล่ะสิออกกว่า
เท่าใดครับนี่
อืม
เสียนแม่นแล้วเสียนเขาจะมันมีแต่บึงไงตัว
อยู่พันเจ็ดค่ะ
เอาวานปลาโดอยู่เนาะปลาโดเนาะครับเนาะ
ดูค่ะ
อยู่แล้วนี่
แมน
ครับ
พุ่นเขาสองเส้นลง
เอ็นเบอร์หกสิบ
อ่า
ปลาหน่อย
สุดยอดเลย
นี่ตัวนี้มาใหม่นี่สั่งมาบาวันเอ็นบิด
ไส
กำลังเป็นกระแส
จ้ากำลังเป็นกระแส
มันเป็นเกลียวเด้ตัวเบิ่งดีๆ
ไสเกี่ยวแน่เลย
มันบิดไอ้เอ็นมันบิด
เขาวิดเอ็น
เอ็นสามหาแต่ว่า
เอ็นสาม
อ่า
มันเป็นบิดมันเลยขึ้นขึ้นหน่อยซื่อ
เอ็น เอ็นบิด
คล้ายๆโหลดบ่
ๆแมนค่ะ
คล้ายๆเอ็นโหลด
แมนแมนแมน
มันเป็นเอ็นโหลดมากครับ
อ่า
จ้า
มันนี่แหละมันเป็นเกลียวนะมันคือมันมันควงสว่านน่ะนะมันบิดน่ะ
จ้า
แต่มันเป็นเส้นเดียวเด้มันที่คนละแบบกับเอ็นเกลียว
เดียวค่ะ มันมีบิดบิดคูกับมี
อ่าตัวนั้นเอ็นอ่าเอ็นเกลียว
แล้วแต่ลูกค้าสิสั่ง
อ๋อ
จ้ามีมีหลายรุ่น
ครับผม อืม
สิบเส้นบิดสองคูนี่จ้า
ครับ อืม
ตัวนี้ราคาเดียวกันบ่
อันใดค่ะ
ตัวนี้แพงกว่า
นี่ตัวนี้เอ็นบิดนี่นี่
ตัวนี้เพิ่นใส่แล้วเพิ่นว่าปล่อยออกพันหาพะนะ
พันหาอ๋อตีซะว่าเป็นมือสองมือสองสภาพดี
จ้า แมนค่ะ จ้า
อืมพันหาอุ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ไปลงปลาใหญ่นำเพิ่นอยากไปลงกับอันนี้อยู่กับปลาตันอยู่เพิ่นเคยได้ไปลงบ่อปลาตันจักเทื่อบ่เสี่ย
เอ็นไง
หนูหนูบ่มีหม่องขาย
ตันน่ะแหม โอ้มื้อวานลงเก้าพันห้าเนาะบู๊ยปลาบึกเต็มคันรถเนาะ
แมนจ้ะ จ้า
นี่คันได้แหหมู่นี้ไปลงคือสิมัน
เอาเบอร์หน่อยดีกว่ามันลงปลาหมึกตรงมูนี่แล้ว
ครับ
มักรุ่นใดค่ะ
บีบก็ใหญ่โพด
อ่าเลือกเบิ่งครับพี่น้อง <laughs>
ผมเบิ่งไว้ซื่อครับ
จ้า
นี่เด้นี่จับตัวนี้นี่เป็นตะวานดีนี่
นิ่ม
ครับเอ็นบิดครับ
แต่ว่าผมก็มักแบบจังซี่ครับ
อ๋อมันจะปลดปลาง่ายบ่
แม่นครับแต่ว่ามื้อนี้เกี่ยวเบอร์สามหา
แข็งแข็ง อ่ามื้อนี้บ่ได้ลงนำเพิ่นบ่ครับ
ลงอยู่ครับพุ่น
อ๋อลงให้ทีมงานลงอืม
กลางๆ
บ่หมาน้ำเพิ่นบ่
บ่ได้ทุนอยู่บ่ครับ
คือว่าสั่น
ฮะจักเปลี่ยนกันสองคนเหรอเด้ครับ
คือว่าสั่น
โอ้เปลี่ยนบ่แหนมือได้ นี่บ่ผู้เพิ่นอ๋อ
ลงไปแล้ว ผู้แรก
ครับผู้แรก
ผู้สองลงไปแล้ว
เอ่อได้ประมาณจักโลครับมื้อนี้
ผู้หนึงเอาทุนมาแล้วคนหนึงเอากำไรเด้อ
ฮะ
บอกคนนี้บ่หวงเดี๋ยวว่าซั่น
ยี่สิบได้อยู่หรอครับ
โอ้ยี่สิบครับเอาเอา ถือว่าเพิ่นมีปลาหลายอยู่ เนาะคันคนหลายปานนี้หนองกว้างใหญ่ปานนี้
เย็นนี้พากันยืนเบิ่งผมว่า
เป็นหยังล้อมันเหย่าบ่
บ่จะเอาปลากันมาขายมั้ง
โอ
คิดว่า
้ นี่นี่บ้าวันเอาตัวนี้โอ้ยแหทีนี่
สวยอยู่ครับ
ไปวานเขื่อนนี่ไหม
ยิงสิว่าเพื่อน
งอไปนี่มันมาเลย
แม่นเอาติล่ะจัดจัดจัด เจิมเลยเจิมเขื่อนราศี
เจ้าบ่ทันได้ปิดน้ำแดงบ่
<laughs> บ่ทันเปิดอยู่ครับน้ำบ่ทันมาอยู่ ซื้อเพื่ออนาคตไว้
นอนลูกก็ดีอยู่
อ้าวอ่าพี่น้องเอาเบิ่งครับ
ผมว่าสวยอยู่
อืม
นี่ดึงเสียครับนี่
มาเบิ่ง
มันนอนลูกได้ก็โอเคมัน
คือมันเป็นจั่งใดครับ
มันสิ
นอน
เวลาเบิ่ง
ตึงจังซี่ไหมครับ
อ๋อ
ยามห่าวมันก็เข้า
อืม
ลางเที่ยลูกมันสิปีนแม่นบ่คันดึงมาจั่งซี้ลูกปีนใส่ใส่งานบ่ค่อยดี
วิธีเบิ่ง อืมเอาพี่น้องเอาเบิ่งเทคนิคเบิ่งแหห่างให้นำแหน่ครับเป็นจั่งใด เอานี่ครับเอาเบิ่งสูตร เซียนแหเพิ่นพาเบิ่ง
นี่ก็ใส่ได้ครับ
ใส่ได้อ๋อถือมันบ่เตื่อยบ่ปิ้นอ
บ่ปีนื
ม
ว่าแต่ดึงสิมันก็เข้าแล้วล่ะครับ
ครับ
นี่ห่าวปลาหมึกผมว่าสุดยอดเลย
อืม
สวยอยู่ครับ
นี่ๆเบิ่งตัวนี้ให้นำแหน่นี่ เอ็นเกลียวนี่โอ้ยเอ็นบิด
อยากจับตัวนี้เลย
เป็นบิด
อยากจับตัวนี้
นี่ก็ได้ครับนี่โอเค
เออไปหว่านปลานิล
ใส่ได้
อืม โอ้เวลาเบิ่งเพลาเขาเบิ่งจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ
อืม
ให้มันหย่อนจักหน่อย แต่ว่าเอาอีกจักตาหนึ่งพอดีผมว่า สิสวยกว่านี้
โอ้ให้เพลามันกว้างบ่
ให้มันยืดจักหน่อยนะนี่มันนี่มันตึงโพดให้มันยืดลงสิจักหน่อยให้มันเป็นเพลายามห่าวมันสิแก่ไป
อืม อื ม อืม
อีกลูกหนึ่งพอดี
ครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม เอานะครับ ใส่ตีออก โอ้ เป็นจั่งใดมักดังใด
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น
ฮะบ่าววันมักดังใด
ผมบ่ได้ลงจักเทื่อ
เอาไปไว้ใช้แหน่ซื้อแหมันบ่เน่าบ่
ไปใส่เหล้าไว้บ่
เออมันบ่คือของเน่าของเหม็น
เอาไปหอยใส่เหล้าไว้
บ้า มันบ่รู้เปื่อยเด้อ
เปื่อยอยู่เด้อ
เงินพันกว่าบาท
หึ
เอ้ย
ใส่คราวเดียวก็หมด
อันใดเปีย
เปื่อยไปแล้วเปื่อยไปแล้วพื้นหนึงแล้ว
ซื้อแหยังได้แห ซื้อเลขยังได้กระดาษซื้อแหแต่ได้แหเด้อครับ
ค่ะได้เบิ่งพร้อมได้
เออ
ว่านไปสามเทื่อเอาหอยไว้แต่ว่า
ตึกปลากินพร้อม
บัดซื้อเลขได้แต่กระดาษ
มีคันเอาไปหอยไว้ซื้อเอาซุ่ม
บ่ครับก็ต้องเอาไปตึกแหน่ล่ะครับ อ๋อครับพี่น้องครับคันสนจิตสนใจดังใดก็โทรมาหาเราได้ครับคันที่สั่งเฮ็ดเราก็รับเฮ็ดครับเฮ็ดตามสเปก โทรมาอ้อทวนหมายเลขใหม่แหน่ครับลืม เมื่อย
ศูนย์เก้าสี่สามศูนย์สี่หนึ่งแปดเก้าห้าจ้ะ
ครับผมสร้างน้อย
ค่ะสร้างน้อยสารคาม
สารคาม ครับผมอ่าขอบคุณครับพี่น้องครับโทรมาเด้อครับ